สีขาว The Adventure Wood of Hello Kitty and Friends
เดี๋ยวให้
โลกสีสัน
แต่ต้องหัว
เหมือนบางมดส้ม
มีบัตรนะ
ที่รักษามิติที่สุด เธอรักษาดีมากๆ
สี่คน เออ เดี๋ยว ไปรอแม่ก่อน ดูนะ พี่เข้าห้องน้ำไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้ารอแม่ก่อน
ไอคาเฟ่
อันนี้ไม่ต้องคาเฟ่เราไปดูถ่ายรูปเฉยๆมันจะเป็นสามมิติอ่ะ นั่นน่ะ
สามมิติ
ถ้าลูกค้าพร้อมแล้วรบกวนถอดรองเท้าใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ รอเข้าห้องน้ำด้วยใช่ไหม
อาร์ตี้เอารองเท้าใส่กลับมา โอ้มีไดโนเสาร์นั่นด้วย แล้วมีคนกลับหัวด้วย
โลกสีสัน เด็กผู้ชายเป็นนางมาร้ายไปแล้ว
จี้จี้จี้รอแม่ก่อน
ขอไปหาพี่ใบตาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะรอแม่ก่อน
พี่ใบตานี่ก๊อฟอยู่หมู่สิบ
เบาเบาเบา
อาราเล่
เดี๋ยวตี้จะถ่ายทุกรูปเลยใช่ไหม ถอดรองเท้า ก็เป็นห้องแอร์
ลูกค้าสามารถสแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปได้
มินตี้มานี่ก่อน
ขอบคุณค่ะเก็บใบเสร็จไว้นะคะ หมายเลข ยี่สิบสาม คือหมายเลขรองเท้า ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะ ทางเข้าอยู่ด้านนี้นะคะ
เอาดู
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไหมคะ
นิ้ง
ค่ะ งั้นหนูขอปั๊มแขนหน่อยนะคะ ขอปั๊มแขนหน่อยค่ะ
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่เองนี่ชุติกัน
ถ่ายวิดีโอ โอ้ my god
โอ้ my god สาม ดี
ให้มันถ่ายให้ได้คุ้มราคา
ขนมปัง
นี่เขาตั้งใจสร้างมา เป็นว่าศิลปิน ช้าๆช้าๆให้มันคุ้มกับสองร้อยสิบ
ขนมปัง
อันนี้ของปลอม ทีละรูปทีละรูป
ฮะมีฟองสบู่
มันเป็นสามมิติที่เข้าไปอยู่ในนั้น ทุกรูปเด่นนู่นด้วย
โมนาลิซาหน้าโมยาเรา
เข้าไปในเรือ
ตีเป็นเอิญ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง มีว่าสัมพันธ์บอลลิงนี่สอนใจดีนี่จะทำไง
ถ่ายทุกรูปเลยนะให้คุ้มกับ
ถ่ายทุกรูป หนูรัก ทรี ดี มากๆ
วันนี้ที่ขึ้นไปต้องชาร์จ iPad ไว้ เพราะว่าดูอันนี้เป็นเรือสามมิติ
ถึงนี่อควาเรียมนี่จ้ะ
เข้าไปยืน
มันไปถึงว่าซีนเป็น ดีเจ เอพีโบ รีฟ โน
นกปากหา
นกปากห่า
อ้างดู
นี่แพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง
โต้คลื่น กระดานโต้คลื่นเล่นนะ
แพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด
เบาเบา
เออกินคงหวยลิ้นจี่ ขา หนูอยากได้ปลาวาฬหน้าตาเหมือนฮูโทสโมย่าเปียเลยค่ะหน้าคิ้วโค้งยิ้มเปียบผูกอยู่นี่
เดี๋ยวช้าช้า
พิงกี้วิงกี้กำลังกลัวเทเลทับบี้สเดี๋ยวโดนดิปซี่ด่าเอา
ช้าช้าๆสิ
เดี๋ยวมิปปี้เกิดอะไรขึ้นเกลียดความกลัวทำแบบนี้
ออตี้ไปอยู่ตรงนั้นเป็นปีก
โอ้
เป็นนางฟ้า
มิปปี้เป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นผีนะ
หายไปมีปีก
เด็กผู้หญิงไม่น่ารักทำของที่มาตอบยับ
อ่าอยู่ตรงร่องกลางๆไง
การทำเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงน่ารักมากผู้ชายไม่น่ารักเลยทำของที่มาตอบยับไอ้ขนมทำลายเอิร์ธสิ่งที่สอนเที่ยวอยู่วรากาเทพ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่เอนี่โบลิ่ง
นี่
ผีใสวิเดชขณะที่ผู้ติดพากับสุพิชยากาลาและสไลเดอร์ ป๊บน้องเป็ดอินดี้ ไลล่าแพรวาไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก ป๊บทำไมทำไมออกแล้วจ๊ะ
ดูโทรศัพท์ที่เขาถ่ายไว้
ไลล่าแพรวาไม่กินผัก
อยู่ตรงนี้
ฮือ
เข้าไปใน เข้าไปในป่า
แพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด ไลล่าเวฟ ป๊บกล้วยน้ำว้าเป็น บี เอ็ม ไลล่าแตงโมจินตราเวฟ วิชาเซล เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่ว่าซัพพอร์ตนี่คือในการมุซับพิมพ์มันเอกับโบลิ่งกำลังทำอะไร
ช้าๆดิ
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่สอนชายดีนี่นี่ธนาคารไหม
สามโก้ อยู่ที่แท่งเวลานาฬิกา
แผ่นเวลา
ไม้พ่อถ่ายให้ แมวน้ำแมวนำโชค
แม่น้องโชค ปลาวานหน้าตาเหมือนคุณโทสโมย่าสิบห้าไอเด็กชายไอมุดแล้วอยากเป็น เอ เค อี สีส้มเออส้มกูดกัน บอกให้กลับมาเพื่อเราเธอคนที่มาแล้วจ้าแล้วนี่อาร์ต บอกเพลงกลับมาเพื่อเราเธอคนที่มาแล้วจ้าที่พี่อาร์ต โบร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคนกี่มาแล้วจ้าที่พี่อาร์ต โบร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคนกี่มาแล้วจ้าที่พี่อาร์ตโบร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคนกี่มาแล้วจ้าที่พี่อาร์ตโบร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคนกี่มาแล้วจ้าที่ น้ำมาอะไรกันเนี่ยมันมันสีวัสีเดียวโบกอะไรล่ะเดี๋ยวโบกันก็ออกมันเต้นกันเอิญ นี่เด่นนี่เอิญ พิงเย็นเป็นชัยวัฒน์บันนี่เป็น พี่อาร์ตนี่ชัยวัฒน์นี่พี่อาร์ต น้องเบบี้ ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูกินผักโป๊ น้องเบบี้อยากกินผัก โป๊ะ ทำไมถ่ายไม่อ่อนละจ๊ะ และล่ะแพรวาไม่กินผัก แพรไม่กินผักแพรไม่กินน้องแพรจะกินแล้ว เลยละไรหัวใจดี
อย่าตะโกน
เอิร์ธนี่แพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดัง คือ แพ้ไม่กินผักแพ้ไม่กินน้องแพ้จะกินกัน เอ้ยวาวส้ม สามีนิตราอุก้าหมวยซาจอมซนอุก้าหมวยซาจอมซนอุก้าหมวยซาจอมซนเดี๋ยวอะไรล่ะอุก้ารัก โฟกัสเด่นบีเอ็ม เดี๋ยวนี้เด่นนี่เออนี่พีนี่เวฟโฟกัสอะไรล่ะเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยนี่ไม่โกเนี่ยแม่
อย่าตะโกนนะ
นี่บีเอ็นี่เวฟ นี่เอนี่บอลี่ นิสาอิริเดต
นี่อียิปต์อียิปต์
อีฟ นี่สอนชัยอันนี้สอนนภาไง นี่สอนชัยดิอันนี้สอนนภาได้ยัง นี่สอนชัยดินี่สอนนภาได้ยัง สอนชัยกับชนภา เล่นสไลเดอร์ I could be red or I could be yellow. What's the color ฟุยกูขณะดูเสร็จไป
ไปตรงนู้น
ขณะดูเสร็จไปกู
เนี่ยยืนตรงนี้ไง ไม่เข้าไปอยู่ในมัมมี่
ออมมี่ โฟกัสอะไรล่ะไม่น่ารักเลยนี่พีเอ็นี่เวฟ ถึงแค่เป็นชัยวัฒน์วันนี้ นี่ใช่วันนี้เด่นชัยค่ะ
ยังไม่หมดตรงนี้
นี่ใช่วัดนี้เด่นชัยค่ะ นี่ใช่วันนี้เด่นชัยค่ะ นี่ใช่วันนี้เด่นชัยค่ะ
นนนนนน ใช่ไหม
ทวิงเคนเสียงมากเด็กชายชัยวัฒน์ แซ่สาว บันนี่เสียงมาก เด็กชายแซ่สาว พรผ้า นักแสดงคนนี้ชื่อ
นี่ยักษ์ยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อันนี้กลับหัว
อันนี้หลักหัวปันปันที่ว่าซีหยงเจเวบอริวหลับไม่น่ารักเหมือนเวฟกับเหมยเซงกับอาซันเปียว สนุกมากฉันชอบสามมิติมากๆใครทำถูกทำร้ายเอิร์ธ ที่ก็ถูกทำเช่นเป็นสอง